ได้นอนฟูกของ Allwell ครับที่โรงพยาบาลศิริราชครับ หลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จ เรานอนท่าเดียวอยู่ทั้งคืนเลยครับ คือนอนหงาย รู้สึกว่ามันแบบเออไม่เมื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติด้วยความที่แบบถ้าเรานอนท่าเดียวทั้งคืนเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเราอาจจะต้องมีเมื่อยกันบ้างนะแต่เราตื่นมารู้สึกว่าเออเราโอเคมากเลยครับ ฟื้นฟูตัวเร็วขึ้นนะครับแบบพวกเรื่องของความเจ็บปวดเงี้ยคือเรื่องแบบของ ลดการกดทับอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออจริงด้วยมันแบบมันคือเรื่องจริงที่มันแบบช่วยให้เราแบบ ลดการเจ็บกล้ามเนื้อบางส่วนที่เราเออต้องนอนนานๆแล้วเราไม่ค่อยได้พลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เห็นว่าอ่าทางบริษัทเนี่ยก็เป็นบริษัท ที่นำเข้าเนาะเราก็เลยอ่ะเราซื้อผ่านทางบริษัทที่นำเข้าอย่างเป็นทางการนะครับผมดีกว่าแล้วก็นึกถึงเรื่องบริการหลังการขายด้วยอย่างเงี้ยครับพนักงานพี่ๆทุกท่านนี่คือต้อนรับดีมากครับผมบริการดีมากตั้งแต่โทรมาถามนะครับให้ข้อมูลเราได้ชัดเจนมากครับผมพูดจา ดีมากเลยครับผมอัธยาศัยดีครับเราคิดว่าของมีคุณภาพนะครับเราควรบอกต่อเนาะ